สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับฟุก KR Smart Car ครับ วันนี้ก็เป็นรถกระบะ4ประตูยกสูงนะครับ กับ ISUZU D-Max All New 1.9 เกียร์ Z ครับ และที่สำคัญนะ เป็นเกียร์ออโต้อีกด้วยครับผมก็เป็นรุ่นที่หลาย ๆ ท่านกำลังตามหาอยู่ครับ วันนี้ผมมีเข้ามาแล้วครับ ได้เป็นปี 2022 เนี่ยนะหน้าเคียวสั้นแท้ๆที่สำคัญครับ เกียร์ Z ตัวนี้ได้เป็นสีเทาไอล่าโอเพกอีกด้วยครับ นี่จะพิเศษไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะ นี่ครับด้านหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์หล่อๆแบบนี้เลยครับกระจังหน้าเขี้ยวสั้น สวยๆแบบนี้ครับผมก็จะได้เป็นเขี้ยวโครเมียมนะ แล้วก็ตัวนี้คือจะเป็นสีออกเทาๆเขียวๆนะครับไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกอยู่คู่กันสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันก่อนครับ ก่อนที่จะไปดูจุดอื่น ของเราก็คือต้องเน้นเครื่องต้องให้ดีนะครับ แล้วก็โครงสร้างต้องไม่มีอุบัติเหตุชนหนัก พลิกคว่ำแต่อย่างใดนะครับ อ่ะโอเคครับ นี่เครื่องยนต์ 1,900 ซีซีเดิมๆเลยนะครับ ข้างเครื่องใสๆไม่มีคราบน้ำมัน ดูกันได้เลย แล้วก็อันนี้เขาน่าจะเคย ต่ออะแดปเตอร์พวกติดวัด boost อย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าเห็นมีรอยอยู่หน่อยๆ น่าจะถอดวัด boost ออกไปนะครับ บางทีแบบ ออกห้างป้ายแดงอะไรเงี้ยเขาแถม ก็คงแถมติดตั้งมาแล้วก็น่าจะถอดออกไปแล้วนะครับแผ่นเพจอยู่ที่เดิมครับผมตรงนี้เลย ก็ในส่วนของทางด้านเครื่องยนต์นะครับ ก็มีรับประกันให้เกียร์มีรับประกันให้เฟืองท้ายแอร์ไฟแบตเตอรี่ช่วงล่างครับ ก็มีรับประกันให้ทุกจุดกันเลยทีเดียวครับผมอ่ะมาต่อที่ด้านข้างครับ สีเดิมโรงงานนะครับ สวยๆแบบนี้เลยล้อแม็กเดิมศูนย์นะครับขอบ 18 ส่วนยางใหม่เปลี่ยนให้แล้ว4เส้นนะครับ ยางใหม่ปี5ด้วยนี่ใช้งานกันยาวๆเลยนะครับ แล้วก็มี เป็นน็อตล้อแอบซิ่งมานะครับน็อตแดง น็อตแดงแสลงใจ นี่อ่ะแล้วก็จะมีเป็นที่ครอบมือเปิดนะครับ ที่ครอบมือเปิดติดตั้งมาให้นะครับ ที่ตรงฝาถังก็ติดตั้งมาแล้ว แล้วก็กันศาสตร์นะครับ ติดตั้งมาแล้วเรียบร้อย นี่ภายใน นี่ครับ เป็นเบาะหนังที่สำคัญคู่หน้าได้เป็นเบาะหนังแบบครูแม็กแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ด้านหลัง พอเป็นเกียร์ Z ปุ๊บด้านหลังสุดพิเศษเลยได้แอร์หลังมาแล้วเรียบร้อยครับนี่ ผู้โดยสารด้านหลังไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกลัวเลยว่าแอร์ด้านหน้าจะมาไม่ถึงให้แอร์หลังมาเลยนะครับ นี่เบาะหนังสวยทุกจุดนะครับ นี่ ล้อยางดูแลอะไรเป็นอย่างดีครับ ช่วงลงช่วงล่างล้อยางอะไหล่มีให้นะครับแชสซีสวยๆลูกกระบะแม็กไลเนอร์เดิมจากศูนย์นะครับ ไฟท้ายเป็น LED รมดำด้านใน ไม่มีแตกไม่มีบิ่นไม่มีร้าวนะครับสองด้านสวยเหมือนกัน แล้วก็มีกล้องถอยเรียบร้อยครับ กันชนท้ายเดิมจากศูนย์นี่โลโก้เกรด Z อยู่ครบครับผม ช่วงล่างครับท่อเดิมๆล้อยางอะไรมีให้ แล้วก็มีการพวกพ่นกันสนิมขัดล้างพวกเนี้ยให้แล้วเรียบร้อย ก็ใช้งานกันได้ยาวๆเลยนะครับ อ่ะมาต่อด้านนี้ครับ อ่ะด้านนี้ก็เหมือนกันครับ สวยเหมือนกันทุกจุดนะครับผม กล้าให้ดูทุกจุดเลยนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวให้ตากล้องขึ้น ด้านหลังเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูออปชันข้างในกันนะครับ อ่ะเลขไมล์ครับ อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย120,000นะครับเลขไมล์120,000นะครับ พอดีรถประตูเปิดอยู่มันอาจจะเดี๋ยวก็น่าจะดับไปนะครับ เลขไมล์120,000นี่ multifunction สองฝั่งนะครับ แล้วก็จะเป็นระบบควบคุมความเร็วนั่นเอง แล้วก็พวงมาลัยหุ้มหนังสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวเบาแอร์ก่อนแอร์แรง นี่พวงมาลัยหุ้มหนังสวยๆนี่ครับ มีระบบ multifunction ข้างนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของจอเครื่องเล่นนะครับ จอเครื่องเล่นแบบ touch screen มี กล้องถอยมาเรียบร้อยนะครับ มีเส้นกะระยะชัดเจน เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับผม ส่วนทางด้านคอนโซลเกรด Z เนี่ยก็บุหนังมาหมดเลยนะครับ เนี่ยบุหนังนุ่มๆมาทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็มีในส่วนของ ถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วนะครับผม ถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้ว ถ่ายน้ำมันเกียร์และเฟืองท้ายที่ศูนย์ล่าสุดนะครับเพิ่งไปเข้าศูนย์มาให้ นี่รอบต่อไปคืออีกแสนโลนะ เกียร์กับเฟืองท้าย แล้วก็ อ่ะน้ำมันเครื่องอ่ะเรียบร้อยนะครับผมถ่ายศูนย์หมดเลยนะครับคำแนะนำก็มีมาให้ชัดเจนนะครับ อันนี้แนะนำให้เข้าศูนย์บริการเพื่อเช็คระยะทุกๆหมื่นโล นะครับ นี่ใบเข้าศูนย์ อันนี้น้ำมันเครื่องนะครับ นี่เรียบร้อย แล้วก็พวกน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายก็คือเช็คให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ถ่ายให้มาหมดเลย แล้วก็นี่ครับผมเต็มเล่มเอกสาร สมุดคู่มือต่างๆนะครับ แล้วก็นี่เป็นเอกสารที่ไปเข้าศูนย์มา โอ้เปลี่ยนเยอะมากๆเลยนะครับ ก็เข้าที่อีซูซุสาขากำแพงแสนเข้าโดยกิจรุ่งโรจน์เจริญยนต์สำนักงานใหญ่นะครับ อันนี้ 3,000 กว่าบาท เช็คตามระยะนะครับผมรถเข้าศูนย์มาตลอดนะ ครับผม ก็ ไล่ตังค์ นะครับ ก็ไล่ตังค์อยู่ ก็เปลี่ยนถ่ายอะไรเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือลูกค้าก็คืออารมณ์ง่ายๆแบบว่าออกไปเนี่ยเติมน้ำมันขับอย่างเดียวเลยซึ่งระยะเวลาก็เข้าศูนย์ได้ตามปกตินะครับโดยรวมก็สวยนะครับ สวยเดิมผ่านนะครับผมแล้วก็มีเป็นตำหนิตรงนี้นิดนึง นี่ครับเป็นรอยเจิม ไม่แน่ใจว่ารอยเจิมหรืออ๋อรอยเจิม นะครับหน่อยเดียว ใช่ครับนิดหน่อยนิดหน่อยที่เหลือก็สะอาดสะอ้านพร้อมใช้งานกันยาวๆเลยนะครับเดี๋ยวข้ามมาดูด้านนี้กันสักนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะ สรุปให้ฟังกันนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นเนี่ย เป็นงานหุ้มหนังหมดเลยนะครับแล้วก็เป็นกระจกไฟฟ้า แล้วก็จะมีเป็นตัวปรับไฟโปรเจคเตอร์ด้านหน้านะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับไฟสูงไฟต่ำนะก็คือปรับลูกแก้วให้มันสูงต่ำได้กันลื่นเท่าไหร่แล้วก็ตัวดับรถอัตโนมัตินะครับ โอเคมาเดี๋ยว ให้ราคากันเลย อันนี้เรา ยังไม่ได้ให้ราคาเลยนี่นะอ่ะราคานะครับวันนี้ 719,000 บาทเท่านั้นนะครับ 719,000 บาทวันนี้มีส่วนลดให้อีก 40,000 บาทครับ เหลือเพียงแค่ 679,000 บาทเท่านั้นครับ โอเคอ่ะเดี๋ยววนดูรอบๆตัวรถกันอีกสักรอบหนึ่งก็จะได้สรุปให้ฟังกันอีกทีหนึ่งนะครับแม่รีวิวมาซะเนิ่นนาน ลืมแจ้งราคา <laughs> บอกแล้วนะครับว่าระหว่างที่ดูคลิปไว้จะกดก่อค้ามนะครับ เพราะว่านึกอะไรได้ตอนไหนจะให้โปรตอนไหนก็ให้ตอนนั้นเลยนะครับ KR Smart Car สำนักงานใหญ่นครปฐมครับทุกท่านตั้งอยู่เขตอำเภอเมืองนครปฐมครับเส้นถนนมาลายแมนช่วงหลักกิโลเมตรที่ 14 ครับ อยู่ฝั่งขาออกมาจากตัวเมืองที่จะมุ่งหน้าไปกำแพงแสนไปสุพรรณบุรีนะครับผม โอเคครับ จบสดราคาไหนราคานั้นนะ ไม่บวก VAT เพิ่ม ซื้อผ่อนก็ฟรีทุกค่าดำเนินการนะครับ อยู่ใกล้อยู่ไกลเรามีบริการไฟแนนซ์ครับ ส่งไปเซ็นให้ฟรีถึงที่เลยครับผม อ่ะก็ฝากกันไปด้วยครับกับ D-Max All New 1.9 Z ปี 2022 Gear Auto คันนี้ไปด้วยครับ สีเทาไอล่าโอเพก สวยๆ แบบนี้เลยครับผมกับราคา 719,000 บาทวันนี้ครับลดเลยทันที 40,000 บาทครับ เหลือเพียงแค่ 679,000 บาทเท่านั้นครับผม สนใจครับติดต่อเข้ามาได้ที่ KR Smart Car หรือแอดไลน์เข้ามาได้ที่ @KR Smart Car ได้เลยครับ ชื่นชอบฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยครับผม และในคลิปถัดไปครับ จะมีรถอะไรมา แนะนำกันก็ฝากติดตามไว้ด้วยครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ